สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดกันประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7:45 ก็มาเริ่มต้นกันที่ ตลาดต่างประเทศเลย เมื่อวานก็เขียวกันยกแผงไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ก็บวกไป 314 จุด ปิดไปที่ 47,427 จุด S&P 500 บวกมา 46 จุดนะ ปิดไปที่ 6,812 จุด และ NASDAQ บวกมา 189 จุด ปิดไปที่ 23,214 จุด เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟแรกเลยก็คือ BTC USDT นั่นเองก็ตามที่คุยกันเมื่อวานนะ หากเขาสามารถยืนเหนือบริเวณ 86,800 ได้ เขาก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ 93,500 แต่หากบริเวณ 86,800 เขายืนไม่ได้เขาถึงจะย้อนลงมาแถวบริเวณ 80,000 นั่นเอง ตอนนี้ก็เอาใจช่วยคนที่มี BTC อยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนกราฟนี้ก็คือกราฟของน้ำมัน WTI ตอนนี้น้ำมัน WTI อยู่แถวบริเวณ 58.48 ก็ตามที่คุยกันเมื่อวานนะ หากเขายังยืนเหนือบริเวณ 57.20 ได้ เขาก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ 59.30 ได้ ตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ส่วนกราฟนี้ก็คือกราฟของทองคำโคเมกนั่นเอง ตอนนี้ทองคำโคเมกอยู่แถวบริเวณ 4,197 จุด ซึ่งตอนนี้เขายังสามารถยืนเหนือบริเวณ 4,160 จุดได้ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ 4,280 ได้ แต่หากบริเวณ 4,160 เขายืนไม่อยู่เนี่ยเขาถึงจะย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 4,080 จุดนั่นเอง ตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ส่วนกราฟนี้ก็คือเป็นกราฟของ SET Index บ้านเรานั่นเอง เมื่อวานเขาก็ปิดไปที่บริเวณ 1,261.18 จุด ซึ่งไม่สามารถยืนเหนือเส้นฟิโบ 161.8% ได้นะ คือแถวบริเวณ 1,262 นั่นเอง หากเขายังไม่สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือ 1,262 ได้เนี่ย เขามีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 1,230 ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย